คุณเคยรู้สึกไหมว่า อยู่ดีอยู่ดีมีบางสิ่งกำลังจับตาคุณอยู่ บางอย่างที่คุณมองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ชัดเจนทุกลมหายใจ ฝนตกหนัก บ้านเก่าและเงาลึกลับที่ตามคุณทุกฝีก้าว เสียงกระซิบที่เรียกชื่อคุณ ใครกันที่อยู่ในความมืดนี้ คุณกล้าพอที่จะก้าวเข้าไป และเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของ Meri Jung หรือไม่ ความลับที่ถูกซ่อนมานานกำลังรอให้คุณค้นพบ แต่ระวัง บางสิ่งที่คุณพบอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลฝนเริ่มตกลงมาอย่างหนัก น้ำกระทบหลังคาโลหะดังเป็นจังหวะสั่นสะเทือน ลมพัดแรงจนต้นไม้เอ็นเอียง แสงไฟจากโคมไฟริมถนนสลัวและกระพริบอย่างไม่แน่นอน อัญชอลิยืนอยู่หน้าประตูบ้านเก่า มือสั่นจากความหนาวและความหวาดกลัว เธอได้ยินเสียงบางอย่างจากด้านหลัง แต่เมื่อเงยหน้ากลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ฝีเท้าดังก้องในโถงบ้านว่างเปล่า แต่ทุกอย่างยังคงเงียบ กลิ่นอับชื้นของไม้เก่าและดินเปียกเข้าจมูกเธอ หัวใจเต้นแรงจนเธอเกือบได้ยินเสียงมันเอง อัญชอลิเริ่มเดินเข้าไปข้างใน ทุกย่างก้าวทำให้ฝุ่นฟุ้งขึ้น เสียงประตูไม้แกว่งเบาๆตามแรงลม เธอสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ จู่ๆประตูด้านหลังปิดลงด้วยแรง เสียงปังทำให้เธอสะดุ้ง ความมืดกลืนกินรอบตัว และในความเงียบมีเสียงหัวใจของเธอดังชัดเจน อัญชอลิพยายามหายใจลึก แต่ลมหนาวกัดปากและจมูกของเธอ แสงไฟสลัวบนเพดานสร้างเงาที่เหมือนมือยื่นมาหาเธอ ร่างกายแข็งเทื่อรู้สึกเหมือนถูกมองโดยบางสิ่งที่มองไม่เห็น เธอค่อยๆก้าวไปที่บันไดไม้ ทุกขั้นเสียงเอียดดังสะท้อนไปทั่ว และแล้วมีเสียงกระซิบเบาๆ เสียงนั้นใกล้จนแทบจะเข้าไปในหูเธอ แต่เมื่อหันไปเธอก็เห็นเพียงเงาที่เลือนลาง หัวใจเธอเต้นแรงกว่าที่เคย มือกำประตูราวกับต้องจับไว้เพื่อไม่ให้ตัวเองล้ม เธอเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง ราวกับใครบางคนพยายามเรียกเธอไปข้างหน้า แสงสลัวที่ลอดเข้ามาจากหน้าต่างแตกเป็นเส้น เหมือนภาพหลอนเคลื่อนไหวช้าๆ ฝนที่สาดลงมาผสมกับเสียงหัวใจทำให้ทุกอย่างยิ่งน่ากลัว และในชั่วพริบตาเงานั้นก็ก้าวออกมาจากความมืด ร่างสูงผอมบางและไม่มีใบหน้า อัญชอลิไม่กล้าหายใจ เธอยืนนิ่งรู้สึกถึงความเย็นเยียบลึกเข้าสู่กระดูก ทุกอย่างรอบตัวเธอหยุดเคลื่อนไหว ยกเว้นเสียงหัวใจของเธอเองที่ดังก้อง อัญชอลิยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงบันได ร่างสูงผอมบางนั้นไม่ขยับแต่เงาของมันเหมือนคลื่นที่ไหวเบาๆตามแสงไฟสลัว ลมพัดแรงจนหน้าต่างสั่น เสียงกระจกเสียดสีทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือน เธอค่อยๆยกมือขึ้นกุมหน้าอก หัวใจเต้นแรงจนเธอเกือบล้มลง แต่เธอรู้ว่าหากหยุดเดินตอนนี้ทุกอย่างจะจบลง อัญชอลิจึงกัดฟัน และก้าวไปข้างหน้า ทุกขั้นบันไดดังเอียดหยง เสียงสะท้อนในบ้านร้างทำให้รู้สึกเหมือนมีใครอีกหลายคนกำลังตามเธอ กลิ่นอับชื้นและดินเปียกยิ่งเข้มขึ้น น้ำฝนซึมผ่านหลังคาและผนังจนพื้นเปียก รองเท้าที่เปียกทำให้เดินยากขึ้น แต่เธอก็ไม่หยุด เสียงกระซิบเบาๆยังดังใกล้หู แต่ไม่สามารถระบุทิศทางได้ อัญชอลิรู้สึกถึงความเย็นแผ่เข้ามาจากด้านหลัง เหมือนมีสายลมหนาวพัดผ่านกระดูกสันหลังของเธอ และทันใดนั้น ประตูห้องหนึ่งเปิดออกเองอย่างช้าๆ แสงสลัวจากด้านในส่องออกมาเป็นเส้นบางๆ และเธอเห็นภาพเหมือนมีเงาเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน ร่างนั้นสูงและบางเหมือนเดิม แต่ตอนนี้มีมือยื่นออกมาช้าๆ นิ้วเรียวยาวเหมือนมือของใครบางคนที่ไม่ใช่มนุษย์ อัญชอลิไม่กล้าก้าวเข้าไป แต่ร่างสูงผอมบางนั้นเหมือนดึงเธอ แรงดึงเบาๆแต่มั่นคง เหมือนสัญชาตญาณของเธอบอกว่า เธอต้องเข้าไปหากอยากหาคำตอบ เธอก้าวเข้าไปช้าๆ ทุกย่างก้าวเหมือนโลกหยุดหมุน เสียงฝีเท้าของตัวเองดังชัดเจนในหัว กลิ่นอับชื้นและดินเปียกเข้าผสมกับกลิ่นบางอย่างเหมือนโลหะ เธอรู้สึกใจสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น ประตูปิดลงหลังเธออย่างแรง เสียงดังจนทำให้เธอสะดุ้ง ร่างสูงผอมบางหายไป เหลือเพียงความมืดที่หนาทึบ อัญชอลิเกรงตัว ทุกอย่างเงียบ ยกเว้นเสียงหัวใจที่ดังก้องดังกว่าเดิม เธอค่อยๆมองรอบตัว พบว่าห้องนี้เต็มไปด้วยสิ่งของเก่าที่ฝุ่นจับหนา ภาพถ่ายเก่าๆแขวนอยู่บนผนัง บางภาพเป็นคนเดียวกับร่างสูงที่เธอเห็น แต่ใบหน้าในภาพกลับพร่าเลือน เหมือนจะลบเลือนหายไปตามกาลเวลา อัญชอลิเริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่คืบคลานขึ้นเรื่อย ไม้ยมก เหมือนมีลมพัดจากใต้พื้น และเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เสียงนั้นดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม อัญชอลิ ชื่อเธอดังก้องอยู่รอบตัว เหมือนมีใครเดินรอบเธอหลายรอบ แต่เมื่อหันไปก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มือเธอสั่น ปากแห้งเหมือนลิ้นติดกับเพดาน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทุกเสี้ยววินาทีช่างยาวนาน และในความมืดเธอก็เห็นตา สองดวงตาสีดำมืดสนิท จ้องมาที่เธอจากมุมห้อง อัญชอลิเกือบจะกรีดร้อง แต่เสียงติดคอ ความหวาดกลัวทำให้ร่างกายแข็งเทื่อ ดวงตานั้นไม่กระพริบ และยิ่งเธอจ้องมากเท่าไหร่ เหมือนแรงดึงก็ยิ่งเข้มขึ้น จู่ๆเงาในภาพถ่ายเริ่มเคลื่อนไหว เหมือนมีชีวิต ภาพคนนั้นก้าวออกมาจากกรอบ ร่างสูงผอมบางปรากฏตรงหน้าคืนนี้อีกครั้ง และรอยยิ้มบางอย่างปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มนั้นเย็นเยือกจนเลือดในตัวเธอแข็ง อัญชอลิถอยหลัง มือจับโต๊ะไม้เก่า แต่มือสัมผัสเพียงอากาศเปล่า ร่างสูงผอมบางค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ทุกก้าวเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน ลมหนาวพัดแรงกว่าเดิม น้ำฝนสาดเข้ามาจากหน้าต่างแตก และในชั่วพริบตา เงานั้นล้อมรอบเธอ ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง และเสียงหัวใจของเธอเป็นเพียงเสียงเดียวที่ดังขึ้นอย่างชัดเจน อัญชอลิรู้สึกถึงแรงดึงสุดท้าย เหมือนบางสิ่งกำลังพาเธอเข้าสู่โลกอื่น ร่างกายเริ่มลอยเหนือพื้น ทุกอย่างรอบตัวเธอหมุนวน ฝุ่นฝนและความมืดรวมเป็นหนึ่ง เธอไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และแล้วดวงตาดำสนิทนั้นก็กระพริบเพียงครั้งเดียว แสงสลัวหายไป เสียงทั้งหมดเงียบสนิท และเธอก็ตกอยู่ในความมืดมิด แต่ในความมืดนั้น เธอเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างที่ไม่ใช่เสียงหัวใจเธอ มันเป็นเสียงขอองค์การรอคอย บางสิ่งที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน และความหวาดกลัวของเธอยังไม่จบ อัญชอลิยังลอยอยู่ในความมืด ร่างกายเธอไร้น้ำหนัก และเสียงบางอย่างกระซิบเข้ามาในหัวใจ ไม่ต้องกลัว ทุกสิ่งมีเหตุผล เธอค่อยๆปล่อยใจให้สงบ และเริ่มหายใจลึก ดวงตาเริ่มปรับกับความมืด เห็นแสงสว่างจางๆที่ปลายอุโมงค์ฝุ่นและเงา ร่างสูงผอมบางนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีความน่ากลัว เพียงแค่เงียบและนิ่ง เหมือนรอให้เธอเข้าใจบางสิ่ง อัญชอลิค่อยๆก้าวไปใกล้ และเมื่อมือเธอสัมผัสร่างนั้น กลับไม่เย็นชา แต่รู้สึกถึงความอบอุ่นและปลอดภัย ราวกับพลังบางอย่างที่ปกป้องเธอ ดวงตาดำสนิทค่อยๆเบลอ และรอยยิ้มเยือกเย็นก็เปลี่ยนเป็นความสงบ เงานั้นเริ่มสลายกลายเป็นแสงอ่อนๆ และภาพถ่ายเก่าทั้งหมดบนผนังสว่างขึ้น เผยเรื่องราวของผู้คนที่เคยอยู่ที่นี่ ผู้คนที่ต่อสู้ฝ่าฟันความยากลำบาก และทุกคนก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของบ้านหลังนี้ อัญชลิสูดลมหายใจลึก น้ำฝนหยุดตก เสียงลมเงียบสงบ และแสงแดดอ่อนๆสาดผ่านหน้าต่างแตก ร่างสูงผอมบางหายไปอย่างช้าๆ ทิ้งไว้เพียงความสงบและความอบอุ่นในหัวใจเธอ เธอก้าวออกมาจากบ้าน ยืนบนถนนเปียก มองไปที่ท้องฟ้า ฝนที่ตกหนักเมื่อครู่กลายเป็นแสงแดดอ่อนๆ และความรู้สึกของความหวาดกลัวก็จางหายไป แทนที่ด้วยความเข้าใจ ว่าแม้ในความมืดมิดที่สุด แสงและความสงบก็ยังรออยู่เสมอ อัญชลิยิ้มเบาๆ ก้าวเดินต่อไป พร้อมกับความทรงจำ และความกล้าหาญที่เธอเพิ่งค้นพบ Meri Jung ของเธอสิ้นสุดแล้ว แต่บทเรียนและความทรงจำยังคงอยู่ตลอดไป ขีดขีดขีด